โอ้โห
โอ้โห
น่ากินจริง
เมนูโปรตีนแน่นๆแบบเนี้ยมันไม่ใช่เหมาะสำหรับคนที่ออกกำลังกายหนักๆ อย่างน้องภูมิหรอกนะคะ
อืมจุดนี้แหละครับพี่แอนที่หลายคนเข้าใจผิดกันว่าโปรตีนเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ออกกำลังกายหรือว่าเล่นกล้ามเท่านั้น ความจริงแล้วไม่ใช่เลยครับ
การที่เรารับประทานโปรตีนเยอะๆเนี่ยครับมันจะช่วยควบคุมเบาหวาน
เวลาแอนกินพวกโปรตีนเยอะๆนะ
ครับผม
มันจุกมาก บางทีมันย่อยไม่ทัน
โปรตีนไม่ได้เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดเท่ากับคาร์โบไฮเดรต
อยากรู้ไหมครับว่าเป็นยังไงอ่ะถ้าอยากรู้เราไปดูกันเลยดีกว่าครับในกินดีได้ดี อย่าลืมสแกน QR Code เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ Thai Otsuka นะครับ วันนี้ครับภูมินัดพี่แอนมาเจอกันที่ร้านเรือนรถที่ตลาดสัมมกรนั่นเอง เมนูนี้ที่คิดถึงของเรานั่นก็คือข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
นี่ ไก่ชิ้นเป้งๆอย่างนี้เลยภูมิอยากลองพริกน้ำส้มอ่ะภูมิลองก่อนเลยนะ
โอเค พี่แอนเอาดั้งเดิม
ภูมิไม่เคยลอง ข้นมากภูมิว่าต้องนัวมากแน่ๆตักมาเต็มๆคำอืม
หนา นุ่ม
เฮ้ย
เด้ง
แต่ละลายมากเลยนะไปเติมโปรตีนต่อ
อัดโปรตีนแน่นขนาดเนี้ย จะไปถ่ายละครเรื่องใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ครับ จริง ๆ การทานโปรตีนเนี่ย ไม่ได้เหมาะสำหรับคนที่เล่นกล้ามเท่านั้น แต่ยังเหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวานอีกด้วย
อืม
กับช่วงเคล็ดไม่ลับไขสุขภาพดีกับ Thai Otsuka
ไอตัวการที่เรารับประทานโปรตีนเยอะๆเนี่ยครับมันจะช่วยควบคุมเบาหวาน เพราะว่าไอตัวโปรตีนนะครับมันเป็นสารอาหารที่ไม่ได้เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดเท่ากับคาร์โบไฮเดรตดังนั้นคือไอตัวโปรตีนหลักๆเลยนะครับหนึ่งก็คือช่วยในเรื่องของการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด
และอย่างนี้สำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานอย่างเงี้ยครับพี่โด่งแนะนำเป็นโปรตีนประเภทไหนอะไรยังไงบ้างครับ
อ๋อ ครับผม อ่าโปรตีนจริงๆแล้วมีทั้งหมด 2 ประเภทใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างบนโต๊ะอาหารของเราเราเจอว่ามีโปรตีนที่มาจากพืชแล้วก็โปรตีนที่มาจากสัตว์
อ่า
ค่ะ อ่าโปรตีนที่มาจากสัตว์นะครับ ก็จะเป็นยำวุ้นเส้นทะเล
กุ้งปลาหมึก
อ่าอาหารทะเลทานได้เลยครับ หรือว่าจะเป็นปลากระพงเผาอย่างนี้โอ้โหนะครับ
นี่ โอ้ยจานใหญ่เลย
ใช่ครับ
อ่า ก็ต้องบอกเลยนะว่าชั่วโมงนี้ใช่ไหมพี่โด่ง
ครับผม
plant-based มาแรงมากอย่างนี้เลยครับผม เต้าหู้ทอด
ก็จะเป็นเต้าหู้ทอดหรือว่าเต้าหู้ทรงเครื่อง คือจะมาจากพวกถั่วเหลืองก็จะมีกรดอะมิโนนะครับค่อนข้างหลากหลาย แนะนำว่าให้ควรทานทั้งโปรตีนจากพืชแล้วก็โปรตีนจากสัตว์ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรากินโปรตีนเยอะๆ ข้อดีของมันก็คือจะทำให้เราอิ่มนาน
อ่
ใช
อ่า
า
่
แล้วก็จะทำให้เราอ่ะไม่กินจุกจิก
อืมอืมอืม
ใช่
ตรงเนี้ยจุดเด่นของมันคือช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักตัว ซึ่งเหมาะกับผู้ป่วยเบาหวานมากๆ ครับผม
แล้วอย่างนี้ค่ะน้องโด่งขาพี่แอนอะมีเพื่อนที่เป็นเบาหวานเหมือนกันขาเขามันจะรีบแล้วแขนเขาอะมันเป็นเนื้อเขารีบลงอะค่ะค่ะ
ครับผม อ่าเนาะเบาหวานชนิดที่2เนี่ยจะมีโอกาสที่จะมีภาวะกล้ามเนื้อลีบครับเพราะส่วนมากแล้วคนไข้ก็เหมือนที่บอกครับ กินแต่ข้าว กินแต่แป้งกินแต่น้ำตาล
อ่า ครับ อ่า
แล้วก็กินโปรตีนน้อยหรือกินเนื้อสัตว์น้อยไอ้ตัวเนี้ยก็ทำให้กล้ามเนื้อเขาสลายครับผม
ครับ อื
ดังนั้นคือถ้าเราทานโปรตีนเข้าไปเพิ่มเติมหรือว่าให้มันเพียงพอต่อวันที่เขาควรได้รับอะครับ
ค่ะ
อันเนี้ยก็จะทำให้กล้ามเนื้อของเขาไม่สลายไปครับผม
อืม อ่
อ่า
โปรตีนต้องถึง
า ต้องถึง
ใช่ครับ
เวลาแอนกินพวกโปรตีนเยอะๆนะ
ครับผม
กินพวกสเต็กกินพวกเนื้อสัตว์ มันจุกมาก บางทีมันย่อยไม่ทัน มันอิ่ม
อย่าไปเครียดว่า เอ้ย เราต้องการโปรตีนเยอะๆ หรือกินปลาเป็นวันละหลายตัวอะไรอย่างนี้
อ่า
ยังไง
เพราะฉะนั้นไม่ยุ่งยากวุ่นวาย
อ๋อ
ไปเลยไหมครับ
ไปดิ
กับช่วงกินยังไงให้ไกลโรค
อ่าครับผมสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวานใช่ไหมครับก็ควรจะต้องเลือกอาหารทางการแพทย์นะครับหนึ่งก็คือควรจะต้องเลือกอาหารทางการแพทย์ที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำนะครับเนาะเพราะว่าก็จะช่วยในเรื่องของการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด
อืม
มีพลังงานและโปรตีนที่สูงอ่าเพราะจะทำให้อิ่มท้องอยู่นาน
ครับ อ่า
อีกทั้งยังช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักตัวได้ด้วยนะครับต่อมาคือจะต้องมีความหลากหลายของโปรตีนครับผมเนาะมีทั้งโปรตีนจากพืชแล้วก็โปรตีนจากสัตว์
อืม
อย่างเช่นเวย์โปรตีนนะครับแล้วก็โปรตีนจากถั่วเหลืองครับผมเนาะซึ่งก็จะได้กรดอะมิโนที่จำเป็นนะครับเนาะสุดท้ายแล้วนะครับชงแล้วก็ดื่มง่ายสะดวกสบายนะครับ
ครับ
สามารถกินทดแทนมื้ออาหารได้ หรือว่าสามารถดื่มเสริมได้เลยครับผม
โอ้อันนี้พี่แอนต้องเปลี่ยนความคิดใหม่เลยนะคะเพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเข้าใจว่าคนที่กินเวย์โปรตีนเนี่ย
ครับผม
เป็นคนที่ออกกำลังกายหนักเข้ายิมเพาะกาย
อื ม
อ่า
เท่านั้น
เป็นไงอะไรครับ สรุปเปลี่ยนความคิดเลยใช่ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วโปรตีนหรือว่าเวย์โปรตีนเนี่ยไม่ได้เหมาะสำหรับคนที่ออกกำลังกายกล้ามโตๆเท่านั้น แต่เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวานอีกด้วย เอาเลยครับ กลับมาพบกับพวกเรา 3 คนได้ใหม่ว่ากินยังไงให้ไกลโรคในกินดีได้ดีกับ Thai Otsuka ครับ อย่าลืมสแกน QR Code เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ Thai Otsuka กันนะครับ